มื้อเช้าที่ใช่กับเบเกิลโฮลวีตแท้ๆและชานมหวานน้อยค่ะรีวิวอาหารเช้าในฝันกับโฮลวีตที่จริงใจปกติตอนเช้ามันก็จะทาน
ค่ะ ปกติ
sourdough กับไข่แล้วก็อะโวคาโดวันนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นเบเกิลโฮลวีตแทนของแบรนด์นี้ค่ะ
แต่ ลอง
Mid Heaven
ส่วนผสมมีแค่โฮลวีต
44%แป้ง high gluten 40%
ยีสต์
แล้วก็น้ำตาลออร์แกนิกส่วนผสมถูกต้องค่ะ อันนี้ให้เลยโฮลวีตที่จริงใจมันก็จะแข็งๆหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชินแต่ว่าสำหรับเราโอเคเลยนะกับส่วนผสมแบบนี้ก็นะราคาแอบแรงนิดนึงค่ะ
feel กิน แต่ แต่ถ้าใครหน้าใหม่เน้นอร่อยให้ลองของ Skinny Bite
เขาใช้แป้งไม่ฟอกสี 28%แล้วก็โฮลวีตเนื้อละเอียดอ่ะ
ก็
25%ทำให้ขนมปังเนี่ยเหนียวนุ่มเลยคืออร่อยแบบเต็ม10ไม่หักค่ะ ที่สำคัญคือใช้น้ำมันมะกอกกับน้ำตาลอินทผลัมทั้งสองแบรนด์นะกลายเป็นอาหารเช้าในฝันได้อีกเมนูเลยก็จะทานคู่กับเมกาโน่นะคะแต่วันนี้ไปเจอชานม
คือทั้ง ปกติ
plant-based ที่จริงใจ หวานน้อยอร่อยมากชันเต้ค่ะตัวชาก็คือนุ่มเลยขวดนี้
ค่ะ
93 แคลใช้ใบชานำเข้าจากไต้หวันคือหอมนมเนี่ยสกัดจากมะพร้าวแล้วก็ที่สำคัญคือให้ความหวานจากหล่อฮั่งกล้วยไม่กระตุ้นอินซูลินแล้วก็ไม่มีสารแต่งกลิ่นวัตถุกันเสียไม่มีแลคโตสค่ะไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองหรือว่าอื่นๆสำหรับคนแพ้อย่างแอนแบบกินแล้วท้องอืดอะไรเงี้ยก็ทานได้ค่ะมีหลายรสให้เลือกเลยค่ะอย่าง
ใช้ เลย ให้ และ ถั่ว ค่ะ
signature ก็จะเป็นชานมอัสสัมชานมมอลนมทีกวนอิมชานมโกลเด้นอู่หลงชาเขียวนมมะลิ
ชา ชา ชานม อันนี้เราได้มาจากร้านใบเมี่ยงนะคะ